สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยหวยไทย456รอบนี้แอดก็มานำเสนอแนวทางผังเลขงวดประจำวันที่16มีนาคม2567นะคะ ก่อนอื่นแอดขอเกิดนิดนึงก่อน3ตัวบนของแอดให้เข้าที่คู่โต๊ดบนนะคะ เลขที่ออก603แอดให้306ให้เข้าที่ตัวเน้น2ชุดด้วยนะคะ แอดจะปล่อยให้ที่4ชุดทุกงวดเนาะ ก็มานำเสนอกัน ต่อไปมารับชมแนวทางของผังเลขงวดนี้กัน หน้าปกผังเลขงวดนี้ให้เด่นที่7กับ9นะคะ เลขเด่น หน้าปกผังเลข ต่อไป ติงขนมจีน ติงขนมจีนงวดนี้ให้7 9 6 3ตัว แล้วก็จะมีแนวทางของอาจารย์ท่านอื่นๆ แคปได้แคปนะจ๊ะ แคปหน้าจอนะคะ หน้า3เนาะ1 2แคปนะจ๊ะ ต่อไปมาหน้านี้ สรุปชุมทางเลขเด่นนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นของอาจารย์ทิวอ่างทอง งวดนี้ให้มา มี7มี3มี5มี1มี2ทิวอ่างทอง มี3 3ตัวบนก็จะมี7 5 1 1 2 3 1 2 5 1 2 2 3 7 1 5แคปได้แคปได้ต่อไปข้างล่าง ข้างล่างตรงนี้อาจารย์ยามสามตางวดนี้ให้เด่นล่างนะคะที่0นะ งวดที่แล้วให้เข้า ล่างที่97เลขมาล่าง79นะ2 2 2คู่ชุด2 2ชุดล่างนี้ให้เข้าตัวกลับนะคะงวดนี้ให้มาที่0นะ อันนี้เลขอิทธิพล เลขอิทธิพล จากดวงดาวงวดนี้ให้เด่นที่4นะคะ แล้วก็มีข้างล่าง แม่ไพเราะ แคปได้แคปนะคะ1 2 3ต่อไปมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ให้เด่นที่7อาจารย์เมธีกาแฟดำ งวดนี้ให้เด่นที่2งวดที่แล้วให้เด่นที่0นะคะเข้าเลขเด่นนะ ให้เด่นที่บนนะงวดนี้3ตัวของอาจารย์5 7 2 7 2 6 2ตัวบนของอาจารย์เมธีก็ให้เข้านะคะงวดที่แล้ว งวดนี้จะมี2 0 2 1 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9นะคะงวดนี้ ต่อไปข้างล่างแนวทางข้างล่าง ข้างล่าง อาจารย์หมอแหลงประตูน้ำให้ที่489 819ข้างล่างก็จะเป็นอาจารย์นิอุบลเสาชิงช้า งวดนี้ จะมี30 32นะคะ อาจารย์อุบล92 93ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเลข ฝั่งนี้จะเป็นเจ้าแห่งวงการเลขเด่นให้เด่นที่2ที่6นะคะตรงกลาง เลขวิทยาศาสตร์งวดนี้ให้เด่นที่7นะคะ วิทยาศาสตร์จะให้เด่นที่7จะมี73 75 76ค่ะ แคปได้แคปนะคะ1 2 3ต่อไปตรงนี้ ให้ดูตรงนี้ สรุปเลขเด่นให้3วิ่งนะคะ มี7 4 3 4 3 0 4 0 7 0 7 4ปฏิทินหลวงปู่สด จะมี4มี3มี7มี0นะคะงวดนี้ ต่อไปอีกหน้าหนึ่ง หน้าที่7ข้างบน สรุปเลขเด่นจ่าชิดให้1ให้9ให้3ให้0นะคะ ก็2ตัวก็จะมาตามนี้มี1 9 1 3 1 0 9 3 9 0 9 1 3 0 3 1 3 9 0 1 0 9 0 3สรุปบนให้1ล่างให้9ข้างล่างสุดเลยก็จะเป็น บนสวยนะคะให้ที่8นะมี7 8มี7 0 8 0 8 2 8 2 7หน้าที่7ต่อไปหน้าที่9 หน้าที่9ของอาจารย์ทินกรเปลงปลุก ทินกรเปลงปลุกนะคะงวดนี้ให้301 019 2ตัวก็มี01 03 1019ชัยพรจัญญนัท จะให้420 201 014ก็จะมี2ตัว20 24 01 02 10 14นะคะประมาณนี้ค่ะ ข้างล่างก็ไม่มีอะไร แคปได้แคปนะคะ ต่อไปหน้าที่9ค่ะ จะเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านต่างๆจะมีข้างล่างสุดเลยอาจารย์ วิชิตลิขิตโชค4ตัวงวดนี้ให้เด่นที่7019ประมาณนี้ค่ะแคปได้แคปนะคะ1 2 3ต่อไปหน้าที่10ค่ะ หน้าที่10อาจารย์เสือน้อยงวดนี้ให้เด่น ที่3นะคะ3ตัวก็4 8 4 3 4 3 2 2ตัว3 2 3 4 3 8ค่ะ ข้างล่างก็จะมีนิดนึง อาจารย์หวด ให้ที่1บนล่าง4 2ตัวก็จะมี1 0 1 1 1 2 1 4 1 5 1 6 4 0 4 1 4 2 4 4 4 5 4 6ฝั่งนี้จะเป็นแนวทาง เลขเด่นล่าง1ตัวมี4มี1มี5นะคะ อันนี้เลขตัวเดียวให้ที่9เด่นเลยสวยเด่น ต่อไปท้ายเล่มงวดนี้ ท้ายเล่มผังเลขงวดนี้ให้เด่นที่7ค่ะ จะมีจ่าชิด ให้1930เด่น101ล่าง9แคปได้แคปนะคะ ก่อนอื่นต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาแอดลงคลิปจะได้รับชมข้อมูลได้ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้กันกล่าวขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ